ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง เปิดประสบการณ์เจอผีเปรตของหลวงปู่ตื้อ ที่ท่านได้ใช้เพียง2 คำนี้ เอาชนะมาได้ ผีตนใดก็อย่าได้กลัว หลวงปู่ตื้อท่านแนะสองคำภาวนานี้ ท่องให้ดีนะ สิ่งไม่ดีหนีหายหมด ด้วยพุทธานุภาพของพระคาถานี้ จะช่วยให้ผู้นั้นรอดพ้นจากภัยอันตรายได้ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ตื้อได้เข้าไปเดินจงกรมในป่าแห่งหนึ่ง ที่พระพุทธบาทบัวบก จังหวัดอุดรธานี ทันใดนั้นเองก็ปรากฏเป็นคนร่างสูงใหญ่ ประมาณ10 วา มายืนกลางขาที่ปลายทางจงกรม คล้ายกับจะคล่อมทางเดินไว้ แสดงท่าทางว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในถิ่นนั้น หลวงปู่ตื้อก็เดินจงกรมตามปกติ แสดงท่าว่าไม่สนใจมัน แต่ก็รู้สึกขนพองสยองเกล้าอยู่บ้างเล็กน้อย จากนั้นก็ปรากฏว่า เริ่มมีกลิ่นสาบสางเหม็นขึ้นมา และก็เหม็นมากขึ้นทุกที จนท่านรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้ว เพราะไม่สามารถดับเวทนาตัวนี้ได้ หลวงปู่ตื้อจึงได้กำหนดจิต แผ่เมตตาให้มันไป แต่ก็ไม่เป็นผล แม้จะออกปากไล่ให้มันหนีไป มันก็ยังทำเฉย แถมยังปล่อยกลิ่นสาบสางนั้นเช่นเดิม หลวงปู่ตื้อท่านก็พยายามเดินจงกรมไปมา และกำหนดจิตไล่มันอยู่นานพอสมควร แต่ก็ไม่เป็นผล ท่านจึงยึดพุทโธ อยู่ในอารมณ์ตลอดเวลา ตอนนี้จิตใจของท่านไม่หวั่นไหว หรือเกรงกลัวมันแล้ว ในที่สุด หลวงปู่ตื้อก็หยุดเดิน แล้วพูดขึ้นว่า มึงรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะได้ลองดีกัน หลวงปู่ตื้อเดินขึ้นไปบนเพิงที่พัก จุดเทียนไข เอาไปติดที่ปลายไม้เท้า แล้วเดินกลับมาที่ทางเดินจงกรม พูดเสียงดังออกไปว่า ให้มึงหนีไปเด้อ ถ้าไม่หนี จะเอาไฟจุดดากมึงเดี๋ยวนี้ละ ซึ่งคำว่าดากนั้นเป็นภาษาอีสาน ซึ่งแปลว่าก้น แต่ผีเปรตตนนั้นก็ยังยืนนิ่งเฉย และส่งเสียงหัวเราะเยาะใส่ หลวงปู่ตื้อจึงเดินเข้าไปใกล้ แล้วก็พุ่งเทียนเข้าใส่มัน ปรากฏว่าได้ผล ผีตนนั้นกระโจนหายไป แล้วก็ไปปรากฏตัวบนต้นไม้ใหญ่ ซึ่งอยู่ห่างออกไป แต่กลิ่นเหม็นสาบกลับรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมจนหลวงปู่ตื้อไม่สามารถข่มใจเดินจงกรมต่อไปได้หลวงปู่ตื้อใช้ไฟเทียนไล่มันต่อไปอีกมันจึงหนีไป เมื่อดูท่าว่ามันจะหายไปแล้วท่านจึงกลับมาเข้าทางเดินจงกรมต่อไป จนได้เวลาพอสมควรแล้วท่านจึงหยุดพักการเดินจงกรมแล้วนั่งสมาธิภาวนาต่อไป เมื่อหลวงปู่ตื้อหลับตานั่งสมาธิไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นท่านก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาเป่าลมเข้าไปในหูข้างขวาท่านรู้สึกสะดุ้งเล็กน้อยแล้วมันก็กลับมาเป่าทางหูซ้ายท่านพยายามข่มใจนั่งสมาธิต่อไป แผ่เมตตาไปให้ แต่ก็ไม่เป็นผล มันยังคงรบกวนอยู่อย่างนั้นเองหลวงปู่ตื้อท่านจึงลืมตาขึ้นมาเอ่ยปากขับไล่มันมันก็หัวเราะชอบใจแล้วก็หนีจากไป หลวงปู่ตื้อท่านจึงนั่งสมาธิต่อไป แต่ไม่นานก็กลับมาอีกครั้งซึ่งกลับมารอบนี้ก็มาแกล้งเป่าลมเข้าหูท่านเหมือนเดิมพอเอ่ยปากไล่ มันก็หนีไป แล้วไม่นานมันก็กลับมาล้อเล่นเช่นนั้นอีกหลวงปู่ตื้อท่านจึงคิดอุบายที่จะขับไล่โดยจะเอาน้ำมาสาดมันท่านจึงลุกไปหยิบขันเพื่อจะตักน้ำปรากฏว่าไม่มีขันในที่ที่ท่านวางไว้คิดว่าผีมันคงเอาไปซ่อนซึ่งมันก็หัวเราะเยาะแบบรู้ทันหลวงปู่ตื้อจึงคิดจะเอาไม้ขีดมาเผาหัวมันแต่ก็คว้าหาไม้ขีดไม่เจอเพราะผีเปรตตนนั้นมันเอาไปซ่อนอีก ดูเหมือนว่ามันจะเล่นตลกกับท่านท่านจะคิดทำอะไร ก็รู้สึกว่ามันจะรู้ทันไปหมดเจ้าผีเปรตก็ยิ่งหัวเราะได้ใจใหญ่ หลวงปู่ตื้อหมดหนทางจะจัดการกับผีเปรตตนนั้นท่านจึงดึงมุ้งกลดลงกลางแล้วนั่งภาวนาในมุ้งกลดโดยในคืนนั้นท่านไม่ยอมนอนเลยตลอดทั้งคืนท่านทำสมาธิไปจนถึงเช้าของวันใหม่ ท้ายที่สุดเจ้าผีเปรตตนนั้นจึงหนีขึ้นไปบนเขาแล้วส่งเสียงร้องบอกท่านว่าเรายอมแพ้ท่านแล้ว พอถึงตอนเช้าหลวงปู่ตื้อจึงเดินทางไปพบกับหลวงปู่มั่นพอเข้าไปถึงหลวงปู่มั่นก็กล่าวทักว่าท่านตื้อเมื่อคืนนี้คุณทำอะไรอยู่หลวงปู่ตื้อกราบเรียนว่ากระผมรบกับผีอยู่ขอรับกระผมทำอย่างไรเจ้าผีตนนั้นก็ไม่หนีจนได้อรุณสว่างขึ้นเจ้าผีตนนั้นจึงขึ้นเขาไป หลวงปู่มั่นพูดขึ้นว่าดีแล้วท่านตื้อผีมันปลุกเราให้ภาวนา หลวงปู่ตื้อได้เล่าเหตุการณ์นี้ให้ลูกศิษย์ฟังในภายหลังว่าผีตนนั้นเป็นผีเจ้าที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆเราชนะมันได้จึงไปรอดแต่ถ้าเราเอาชนะมันไม่ได้ก็คงจะลำบาก ในเหตุการณ์เช่นนั้นต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุดจะท้อถอยไม่ได้เลยหายใจเข้าก็ต้องมีพุทโธเป็นประจำขาดไม่ได้ คำว่าพุทโธนี่เองผีกลัวเกรงมากที่สุดผู้มีพุทโธแล้วขอนักกรรมฐานทั้งหลายผู้มีพุทโธแล้วสวรรค์6พรหม16พระนิพพานก็จะเป็นของท่านถ้าหากนักธรรมนักกรรมฐานละพุทโธธัมโมสังโฆแล้ว มันไกลพุทธศาสนาตั้งหมื่นวาแสนวาจะนั่งภาวนาเอาสวรรค์6พรหม16พระนิพพานจนกระดูกหักก็ไม่ได้สวรรค์นิพพานหรอกถ้ามีพุทโธธัมโม สังโฆ เป็นผู้รู้สวรรค์รู้นิพพานปรารถนาสวรรค์ปรารถนานิพพานก็จะได้สวรรค์และนิพพานตามความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งอยู่ในพุทโธเถิดอายุวันโน สุขังพะลัง โอวาทธรรมของหลวงปู่ตื้ออาจลธรรมโมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะน้อมนำไปปฏิบัติกันนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ